นะคะเป็นตัว YV06 เลยเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่น
ถ้า
140 ไม่มีนะคะ
โอ้
อ่ะฮะ
อันนี้เป็นรถ100 Mark II คันนี้เป็น SK
อ่ะฮะ
ลดเหลือ 1 ล้านบาทเท่านั้น
135
อู้
เพราะฉะนั้น
ลดไปกี่
SK 100W คุณผู้ชม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับคลิปนี้สาวกรถขุดค่ายโกเบโก้นะครับต้องดูเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพา พี่เอิร์ธนะครับหรือว่าให้พี่เอิร์ธแนะนำแต่ละคันแต่ละคันภายในลานจอด บางนาแทรคเตอร์นะครับสวัสดีครับพี่เอิร์ธครับ
ได้เลย ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ทางช่องน้องโอลีฟท์สายมันอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ถ้ามาบางนาแทรคเตอร์ก็ต้องเจอแค่น้องเอิร์ธคนเดียวเท่านั้นนะคะ เจอคนอื่นเป็นไปไม่ได้นะคะ
เพราะว่าบาโจ้
วันนี้ บ่าวโจตอนนี้ไปซ่อมรถนะคะใช่
วันนี้ ซ่อมรถอยู่ ยุ่งอยู่นะครับ
งานเยอะนะคะ นอกจากขายก็ซ่อมด้วย
อ่ะ
โอเค
คันแรกเลย
วันนี้ เดี๋ยวเราจะพามาดูรถขุดของค่ายโกเบทั้งหมดเลย อาจจะไม่ทั้งร้านนะ เอาแถวนี้ก่อนแล้วกัน
เอาแถวแรกเลย
นะคะสำหรับคันแรกเลยคุณผู้ชมค่ะคันนี้เป็น SK 125 นะคะเป็นตัว YV06 เลย
ครับ
นะคะคันนี้ทำการตรวจเช็คสภาพให้ใหม่ทั้งคัน เดี๋ยวขอพูดอีกนิดนึงได้ไหม คือรถนำเข้าจากญี่ปุ่นน่ะ
ได้
เอาแค่ญี่ปุ่นพอนะ เพราะของเราทำแต่รถญี่ปุ่น
ครับ
ถ้าเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่น 140 ไม่มีนะคะ จะเป็น 125 135 เพราะฉะนั้น 140 เนี่ยญี่ปุ่นไม่มีนะคะ
ครับ
ถ้าบอกเก่านอกก็เป็น140 ไม่ใช่ของญี่ปุ่นแน่นอนเนี่ยค่ะญี่ปุ่นจะเป็นรถตูดสั้นแบบนี้นะคะ
ครับ ตูดสั้น
ใช่ ถ้าตูดยาวก็จะเป็นพวก Mark Five Mark Three อันนั้นเป็นรุ่นเก่าแล้ว
ครับ
ค่ะอันก็จะเป็น 125 135 อันนี้ค่าตัวอยู่
อันนี้ค่าตัวเท่าไหร่พี่เอิร์ธ 135 SR
ประมาณ1.6 ล้าน ค่ะ คันนี้
คันนี้เท่าไหร่นะ
1.6 ล้าน
1.6 ล้าน
เอาง่ายตอนนี้ก็คันนี้ก็มาตอนที่แบบว่า rate เงินมันค่อนข้างสูงกว่านี้นะคะเพราะว่าราคาตอนนี้ถ้าเป็นล็อตที่เข้ามาใหม่ๆนะคะทำให้เรียบร้อยก็จะอยู่ประมาณ1.3
ครับ
ล้าน1.4 ล้าน
คันนี้เป็น YY06 ใช่ไหม
ใช่เป็นตัว 06
เทียบเท่า
เทียบเท่ากับ 140 รุ่น 8 บ้านเรา
อ๋อ
นะคะ เพราะว่าเครื่องปั๊มใช้ตัวเดียวกันเลยกับ
บุงกีก็ 0.6 นะครับ
140 บ้านเรานะคะ
เครื่องอะไรเนี่ยเขา
อันนี้เป็นเครื่องมิซูค่ะ
มิตซู
นะคะ เป็นเครื่องมิซู
อ่ะไปต่อคันที่สองครับพี่เอิร์ธ
อ่ะ ไปต่อคุณผู้ชม อันนี้เป็นแบบว่าเป็นคุณปู่
อ่ะฮะ
อันนี้เป็นรถ100 Mark II
ทำไมถึงว่าคุณปู่อ๋อเป็น
นะคะ โอ้ Mark II เลยนี่รถ100
Mark II
Mark II แต่ว่าอัน
รถร้อย Mark II
ติดสติกเกอร์เป็น 120 เฉยๆนะคะ
อ๋อแปะสติกเกอร์ใหม่
ใช่ คุณปู่นี่คือตรวจเช็คทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ1.25 ล้าน อันนี้พี่ใช่
คันนี้นะ
อันนี้พี่ท๊อปแท๊ปเคยมารีวิวแล้ว ไปดูได้ใช่
คันนี้
ช่องพี่ท๊อปแท๊ปก็มีนะคะ
ไปดูได้ที่ช่องพี่ท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซนะครับ
อันนี้โปรโมทให้บ่าวท๊อปแท๊ปด้วยนะนี่ เอาค่าน้ำเลย3 ขวด
<laughs> โอเคนะครับพี่ท็อป
นะคะเออโอเคแล้ว
พี่เอิร์ธบอกว่าน้ำ3 ขวดครับ
คุณผู้ชมแล้วก็คันต่อไปพิเศษมากๆ คันนี้เป็น SK 135 YY04 นะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นตัว 04 ใช่
อ่ะฮะ เอ้า มี04ด้วยเหรอ
เป็นรุ่นก่อนที่จะแบบว่าพัฒนาขึ้นมาแบบเปิดฝาข้างได้ แบบ 0506 ตัวนี้จะเป็น 04 คุณผู้ชมตอนนี้ทางร้านเรากำลังจัดโปรโมชั่นนะคะ จากราคา 1,250,000 บาท ลดเหลือ 1 ล้านบาทเท่านั้น เพราะฉะนั้น
ลดไปกี่แสนเนี่ย 200,000เลยเหรอ
แมน 250,000ลดไปเลยนะคะ
โอ้โห
คันนี้ 1 ล้านบาทเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญตรวจเช็คระบบทำสีน้องๆมือหนึ่งเลย
ลด 250,000 ได้พี่น้อง โอ้โห
นะคะ ตรวจเช็คเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะรุ่น
อ่ะใบแท็กเท่าไหร่เนี่ยพี่เอสคันนี้
ใบแท็ก 50 เซน
ใบแท็ก50 เซน
ใช่ รุ่นนี้ไฟฟ้าน้อยไม่จุกจิกนะคะผู้ชมดูแลง่ายสำหรับตัว YY04 เรียนเซิร์นเด้อพี่น้องนะคะล้านเดียวเท่านั้น ล้านเดียวล้านเดียวล้านเดียว
จัดโปรโมชั่นเนี่ยถึงเดือนไหนคันเนี่ย
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตตลอดอาชีพเลย
แมนตลอดกาล
เฉพาะรุ่นนี้หรือว่าคันนี้
แมนเฉพาะคันนี้
คันเดียว
คันเดียว
อ๋อ
นะคะเฉพาะคันนี้คันเดียวเท่านั้น
เขาใช้เครื่องมิตซูเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ถ้าโกเบส่วนมากจะเป็นเครื่องมิซูทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าเป็นรถเก่านอกเนาะมา
แมนจ้า
คันนี้หน่อยเห็นพี่ท็อป ผ่านตารีวิวอยู่นะ
SK 100W คุณผู้ชมเป็นรถขุดล้อยาง
ล้อยาง
นะคะล้อยางนี่
มันมียางในไหมเนี่ย
โอ้ยบลูแล้วเนาะ <laughs> นะคะคันนี้นี่เห็นบอนี่มีไลท์หัวจอพร้อมพี่น้องนะคะ
ไม่เคยรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ระบบเรียบร้อยเอาง่ายๆเหมือนเครื่องมาร์คทีอ่ะ
ครับ
นะคะ ราคาก็อยู่ที่ 1,950,000 บาทคุณผู้ชมค่ะราคาที่บอกไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามาที่ร้านเนี่ยก็มาว่ากันได้อีกนะคะ นี่บอกราคา standard ก่อน
เท่าไหร่นะราคา
1,950,000 บาท
อ๋อที่มันแพงเพราะว่ามันเป็นช่วงล่างมันเป็นตีน
อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันแพงเพราะอะไรแต่ว่ามันแพงเนี่ย
เป็นยางเหรอ
น่าจะแมนมันมีไม่เยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มนะครับผมแนะนำที่ช่องพี่ท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซ
พี่ท็อปไฟอีกแล้วเป็น6ขวดแล้วตอนนี้เป็น6ขวดละ
นะครับ
6ขวดเอามา
รบกวนสปอนเซอร์เข้าให้พี่เอิร์ธด้วยนะครับพี่ท็อป
บอกสองเทียแล้วเด้อ แมน บอกซื้อสองเทียแล้วเด้อ
<laughs>
นะคะ
มาต่อคันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคันที่
คันต่อไปคันที่5นะคะ
5แล้วนะ
อันนี้ก็จะเป็น SK 135 ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 06นะคะราคาอยู่ที่
ครับผม
1,500,000 บาท
โอ้โห
นะคุณผู้ชมค่ะตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วพร้อมจก
ส่วนมาก 0 YY YY 06เนี่ยกับ07เนี่ยจะเยอะนะที่บางนา
เยอะเยอะเยอะอุ้ย 07 ตอนนี้ติดจองไปเยอะมากเลยแค่2คันต้องรอล็อตใหม่
นะครับ อ๋อขายดับขายดีเหมือนเทน้ำเทท่า
ใช่ค่ะ แมน ขายดีสุดๆตอนนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่า
เป็นรุ่น
เป็นโกเบโก้เป็นยี่ห้อโกเบโก้นะคะ
แล้วโคมาซูเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นเลยในลานจอดของเรา
มันขายไปเบิดแล้วแม่น้อง
มันขายเบิดแล้ว
ก่อนหน้านี้ถ้าโคมาสุอะรุ่น6คือขายดีมาก 6 EO อย่างนี้นะคะเพราะว่า
โอ้
รุ่น6นี่เป็นรุ่นที่ไฟฟ้า น้อยไฟฟ้าไม่จุกจิก
มันหายากใช่ไหม
ไม่ยากนะแต่ว่าก็คือที่
ราคามันค่อนข้างที่จะ
ถ้าถามว่ารุ่น6ราคาสูงไหมมันก็ยังอยู่ที่ประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้านราคาขายค่ะ
ไอตัวที่ว่ามันมีกล้องสามตัวนะ
แต่ถ้าเป็นตัวนั้นมันจะเป็นรุ่น11แล้ว
อ๋อ11แล้ว
ใช่ถ้าใหม่ล่าสุดตอนนี้จะเป็นรุ่น11ที่ร้านเราตอนนี้ก็จะมีรุ่น6รุ่น8รุ่น11ติดจองไปแล้วนะคะใช่
ครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องมิตซู
แมน
บิวให้ใหม่แล้วหรือว่า renovate ใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับคือสวยงามมาก
สวยๆนะคะ
ตัวนี้ไม่มีลายหัวเจาะ นะครับมาต่อคันนี้กันหน่อย
อันนี้ก็เป็นในตำนานอีกหนึ่งคัน
คันนี้เตะตาเลย
อันนี้ก็เป็น Mark Five นะคะ
มาร์คไฟ
Mark Five ราคาค่าตัวของน้องเขาอยู่ที่1,100,000
เขาเรียก
บาทเท่านั้นค่ะ
เท่าไหร่นะ1,100,000
1,100,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับน้องมักไฟคันนี้นะคะ
โอ้โห 1,100,000
ใช่เบิ่งดูงามบ่เอานี่ก็คือแบบเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง
มาร์คไฟ นะครับ
นะคะ สวยๆเลย
ยังไม่ใช่คุณปู่นะครับ แต่ว่า
เป็นลุงก็ได้มักพูดอันปูปะคัก
น้องๆคุณ วัยรุ่นนะ
<laughs> นะคะ
เอาเป็นรุ่นวัยรุ่นนะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่านะครับ
รุ่นไหนก่อนลูก
หัวตัวนี้คือหัวหอ
แมนหัวห่อหัวแมงปอ
หัวแมงป่อหัวห่อแล้วแต่เขาสิเอิญ
แมน นะคะ อันนี้ก็ 1,100,000 บาทคุณผู้ชมค่ะพร้อมใช้งานรับประกันให้ด้วยนะคะ
นะครับ อันนี้ทำไมมันดูแท็กใหญ่ๆครับพี่เอิร์ธ
นี่ อันนี้เป็นแท็กใหญ่แท็ก70 เซนจ้านี่
แท็ก70
เป็นแท็กใหญ่เลยสำหรับผู้ใดที่ต้องไปโรงงานแบบว่าโรงเลนกลัวรถจมนี่ อันตัวนี้จะช่วยประคองรถนะคะ แล้วแต่ลักษณะ
ตอบโจทย์เลยนะ
งานที่ใช้ถูกต้อง แต่ถ้าขุดดินคืนด้ามทั่วไปเหตุงานทั่วไปแท็ก50 ก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องใช้แท็ก 70 นะคะ
ครับ ครับพี่เอิร์ธอ่ะมาต่อคันที่เท่าไหร่แล้วที่7หรือเปล่า
just number 7 ของเรานะคะ คุณผู้ชม คันนี้พี่น้องคะ SK 75 นะคะเป็นตัว
75
YT 07 ถ้าเทียบเท่ากับบ้านเราก็คือรุ่น 10 นะคะ
รุ่น 10นะครับ
เฮ็ดให้เรียบร้อยเด้อลูกพี่อันนี้ลูกพี่เบิง
บุกี้
น่าจะ 0.4 นะ
0.0.4 0.5 ใหญ่มาก
0.4 นะคะ
ไม่มีลายหัวเจาะ
อันนี้ก็คือทำให้เรียบร้อยตะกงตะแกรงแอร์ฟิล์มระบบทุกอย่างพร้อมใช้งานนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่1,350,000 บาทนะคะสำหรับน้องคันนี้ยังบ่มีเหมือนคนขายเลยอ่ะ
มีเจ้าของยัง ที่เราไล่มามีเจ้าของ กี่คันไม่มีเจ้าของสักคันเลย
ไม่มีเจ้าของสักคัน แมนก็เลยพามาเบิงเพราะว่าถ้ามีเจ้าของจะอยู่อีกโซนหนึ่ง
จะอยู่อีกโซนหนึ่งแล้ว
อันนี้โซนแบบว่า คือตอนนี้รถร้านเราเนี่ยจะมีทั้งแบบตามสภาพ แล้วก็แบบว่าพร้อมใช้นะคะก็คือใครที่แบบว่าไม่ต้องการรอบิวมาได้เลยโซนนี้นะคะ
ครับผม
เสร็จสรรพแล้ว
ครับผม อ่ะมาต่อ
ส่วนน้องคนนี้เป็น ตัว YT06 หรือถ้าเทียบเท่ากับบ้านเราก็เป็นรุ่น 8 นะคะ
รุ่น8
ก่อนหน้านี้เป็นรุ่น 10 เนาะคันนี้จะเป็นรุ่น 8 อันนี้ยังตามสภาพอยู่ยังไม่ทำอะไร
ยังตามสภาพ
คันนี้มางามแห้งลูกพี่
สด
นะ แมนโสด
โอ้โหไม่มีเจ้าของอีก
โสด ราคาทำให้เรียบร้อยที่1.2
นะครับ
ล้าน
ล้านสองเอง
ตามสภาพมาว่ากัน
โอ้โห
นะ
ไหนมันสวยยังไงมี
เอามันสวยเด้คันนี้ยังบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย อันนี้เป็นตัว YT 06 นะคะ หรืออย่างที่บอกไปว่าถ้าเทียบเท่ากับบ้านเราเป็นรุ่น 8 เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะคะรับประกันประหยัดน้ำมันแน่นอน
ครับ โอ้โห
นะคะนี่
สวยงามจริงๆ
Isuzu 4 สูบ เปิดได้บบุเบิงกอน มันต้องเอากุญแจมาไข
อ๋อไม่เป็นไร
แต่ว่าคันนี้มาสวยคุณผู้ชมนะคะ
นะครับ
ตัวนี้เนี่ย เปรียบเทียบกันก็คือตัวนี้เป็น YT 06 ตัวนี้เป็น YT 07 แต่คันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับพี่เอิร์ธ แล้วไอ้คันที่ว่ามันเป็นล้อยาง
แมน
เนี่ยมาดูด้านท้ายนะครับหรือว่ามาดูบั้นท้ายของเรา
ค่ะ น้องก็จะมีใบมีดด้วย
ของเขา มันมีใบมีดด้วย
นะคะ
โอ้โห ว่ามันน่าจะราคามันน่าจะอัพเรื่อง
ออปชั่นเต็มค่ะ ออปชั่นมันเต็มแหม
ใบมีดช่วงล่างนี่แหละเพราะว่าออปชั่นมันเต็ม
ทั้งใบมีดทั้งลายหัวเจาะแล้วก็ที่สำคัญเขาทำเป็นล้อยางนะคะ นี่ติดแอร์อะไรให้เรียบร้อยนะคะ
ครับ
ก็เครื่อง Mark T นั่นแหละคันนี้ เนี่ยค่ะ
สวยงาม
อันนี้ก็จะเป็นโซนของโกเบ แต่ยังไม่ทั้งหมดในร้านนะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าโกเบลโก้ที่ร้านของเรามีเยอะมาก
ครับผม
นะคะ อันนี้เป็นแค่หนึ่งแถวของที่ร้าน
แต่ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นรถค่ายโกเบนี่จะขายดี
เอาง่ายว่าก็ขายดีทุกยี่ห้อ
ไม่ว่าจะเป็นรถไทยเนาะ
แต่ถ้าว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามาแรงสุดๆในร้านใช่
มาแรงสุด
นะคะ แล้วก็ขายได้อยู่เดือนละประมาณ300คัน
สวยงามจริงๆไม่เวอร์นะเห็นโพสต์ขายทุกวันนะครับ
เวอร์ปะ เวอร์ปะ นะคะล้อเล่นนะคะ ก็ขายได้เรื่อยๆนะคะสำหรับยี่ห้อนี้
อ่ะ ก็คลิปนี้พามาดูนะครับเหล่าสายขุดเหล่า เขาเรียกอะไร
สาวกโกเบ
สาว กโกเบ
แมน
นะครับแต่ละรุ่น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 นะครับ
เป็นจังไดเนาะ
มันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนเนาะ
มันเป็นแบบนี้
มันก็เป็นแบบนี้แหละ
อ่ะฮะ
<laughs> นะครับก็ถือว่าสวยนะครับทุกคันที่พี่เอิร์ธรีวิวไปเมื่อกี้นะครับที่ผมพาเดินดูก็ เป็นรถโสดนะครับเป็นรถไม่มีเจ้าของหมดเลยนะครับสามารถจับจองได้ราคาก็ตามที่พี่เอิร์ธแจ้งมาเลย
ใช่
นะครับ
ราคาสวยรถก็สวยค่ะ
โอเค
นะคะ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอิร์ธนะครับ จากบ่ายยันค่ำนะครับ
ยินดีค่ะยินดีนะคะ
จากบ่ายยันค่ำ
ยินดี
นะครับได้แค่หนึ่งคลิป
มาก็ดีใจแล้ว <laughs> มาก็ดีใจแล้วอันนี้ต้องขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องน้องโอลีฟหรือว่าพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะที่ว่าถ่ายรถขุดดีใจมากเวลามาเพราะว่ามันก็ถือว่าได้เป็นการประชาสัมพันธ์ร้านของเราด้วยอันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ สุดยอดจริงๆนะครับหลักๆก็จะมีโอลีฟสายมันกับพี่ท๊อปแท๊ปเนาะ
แมนแมน
ที่มาบ่อย
แมน
นะครับแต่ว่าของพี่ท๊อปแท๊ปรายละเอียดเขาจะเยอะกว่า
พี่วุฒิก็มาบ้าง อ่า
นะครับก็ไปดูได้นะครับที่
นะคะ
ช่องพี่ท๊อปแท๊ปของเราไฮโซก็
อุ้ยพูดหลายทีแล้วนะชื่อช่องนี้น่ะ
อ้าวก็พี่ชายผมนะ
ได้เป็นลังแล้วล่ะปะเนี้ยบอเสียวค่าอันน้ำเร็วๆ
อ่ะโอเคครับฝาก
โอเค
กดไลค์กดแชร์นะครับฝากรถขุดนำเข้าที่บางนาแทรคเตอร์ด้วยนะครับใครชอบรถสวยๆรถงามๆก็ผมแนะนำเลย นะครับ โอเคครับพี่เอิร์ธครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ